สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน เพื่อนๆชาว YouTube เพื่อนๆชาวโลกทุกคนนะคะ วันนี้เช้ามาพบกับพี่ณีไลฟ์สไตล์อีก หนึ่งเช้านะคะ นั่งกับพื้นธรรมดาเลยนะคะทุกคน เช้านี้ พี่ณีก็ไม่รู้นะว่าจะพูดดีหรือไม่ดีเนาะก็นอนคิดเนาะก็นอนคิดว่าเราพูดไปมันจะ มีปัญหาไหมมันจะดีไหมนะคะ ทุกคนก็ แค่ประชาชนคนหนึ่งนะคะ ถึงจะใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะ ทุกคน แต่คนที่อยู่ต่างแดนเนี่ย เราจะ ไม่มีอะไรเยอะเนาะ ก็จะดูข่าวนะคะ ทุกคน ก็จะดูข่าวนะคะ อย่างสำหรับพี่นีเนาะ ก็จะมีเวลาดูข่าวสารเยอะมากนะคะ แต่พี่นีก็จะเลือกดูนะว่าช่องไหนช่องไหนช่องไหนข่าวอะไรข่าวอะไรนะคะ ทุกคน พี่นีก็ชอบ อยู่นักข่าวคนหนึ่งนักข่าวฝันใจของพี่นีเลยนะ สมัยก่อนนุนไม่รู้นะ ก็มาได้รู้เออ จากข่าวคดีดังอะไรนะ ของลุงอะไรนะคะ ทุกคนที่ไปทำข่าว พี่นีก็อยากเอ่ยชื่อท่านเนาะ คุณพุทธะ <laughs> ขอโทษทีนะคะ ที่เอ่ยชื่อนะก็เป็นนักข่าวฝันใจนะที่ทำงานจริงจังสำหรับพี่นีเนาะก็ชอบท่านเนาะ แล้วอีกอย่างทีมงานนักข่าวพูดแล้วก็น้ำตาจะไหลนะคะ ทุกคนทีมงานนักข่าว ที่พี่นีเห็นเห็นนะคะ ทุกคนทุกช่องดีนะคะ แต่ว่าแล้วแต่ใครจะชอบใครนะก็ชอบหลาย นักข่าวนะคะ ทุกคนแต่คุณพุทธะนี่จะเป็นฝันใจเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่ม เออได้รู้จักเออ ดูข่าวสารลุกขึ้นมาทำ YouTube นะคะ ก็ ชอบในการ สไตล์อ่านข่าวทำข่าวฉะฉานดีนะคะ แล้วก็ทีมงานดีแล้วก็ มา อยากพูด ถึงคดีที่ป้าอะไรที่สระแก้วนะคะ ที่โดนนะคะ ทุกคน โดนเหตุการณ์อย่างนี้นะคะ ทุกคนเออดูแล้วมันสะท้อนนะพี่นีก็ไม่อยากจะลุกขึ้นมาพูดเนาะ แต่ว่ามันฝังใจนะคะ เราเป็นประชาชนนะ ถึงจะใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนนะ เราก็เป็นประชาชนคนไทย มีลูกหลานมีอะไรหมดนะคะ อยู่ทางเมืองไทยนะคะ ทุกคน เราก็ลุกขึ้นพอดูข่าวอันนี้แล้วมันมัน มันสะท้อนนะคะ ทุกคนในการทำงาน เราไม่ได้พูดพี่นี้ไม่อยากจะพูดเกี่ยวกับเออดูถูกหรือว่าดูหมิ่นหรืออะไรนะคะ พูดในหลักการความคิดของประชาชนคนหนึ่งเนาะที่อยากจะพูดว่า เออ กว่าป้าเขาจะเสียชีวิตนะคะโดนเด็กนะคะเด็กนะคะ เออวนทำร้ายอย่างนั้นนะแล้วคนที่ไปเจอในเหตุการณ์อย่างนั้นนะมันจะเป็นยังไงนะคะทุกคนว่าว่าแล้วก็ต้องไปเสียชีวิตอย่างอเนจอนาถนะ คือ คือ ไม่ใช่นักพูดนะคะแต่ขอขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะก็ไม่รู้ว่าจะผิดพลาดยังไงนะคะทุกคน ก็อยากพูดนะว่า พี่นีเคยนะคะเคยไปเที่ยว เมื่อสิบปีที่ผ่านมาเนาะไปเที่ยวที่เมืองไทยนะคะทุกคน อันนี้จะไม่พูดมากเพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมานานแล้วนะคะ ที่พี่นีไปที่ภูเก็ตเนาะ ไปที่เออ ไปที่เมื่อสิบปีที่ผ่านมานะสิบกว่าปีที่ผ่านมาก็ไปเที่ยวกันกับลูกชายสองคนแล้วก็แฟนเนาะ แฟน ของพี่นี ที่เล่าว่ารักเก้าปีนะคะไปเที่ยว ที่เออ ที่ ที่อ่าวนางนะคะทุกคนที่ภูเก็ตที่เออเขาเรียกอะไรกระบี่นะคะไปเที่ยวที่กระบี่นะคะทุกคนแล้วเราก็ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวกันเนาะ ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวกันแล้วฝนก็จะตกตลอดนะเพราะฝนตกก็ตกเราก็จะไปแอบเนาะ ไอการที่ขับรถกันนะตามกันนะรถสองคันนะแฟนพี่นีกับพี่นีเนาะอันนี้เล่าให้ฟังว่า เคยเจอเหตุการณ์เด็ก ขับรถเออเออแซงเรานะมีเด็กผู้หญิงนั่งซ้อนท้ายนะใส่ชุดนักเรียนนะคะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ก็ มาเป็นสิบนะขับรถตัดหน้าตัดหลังเรานะเหมือนกวนนะกวนในเหตุการณ์นั้น จากคันหนึ่งก็เป็นสองคันนะคะอยู่ในชุดนักเรียนนะคะทุกคน จากคันหนึ่งก็เป็นสองคันก็เป็นสามคันแล้วตอนนี้มาเป็นสิบเลยนะคะทุกคนไม่รู้ว่าเขามาเพื่อจะกวนอะไรเราเนาะ ตอนนี้ฝนมันก็ตกเนาะเราก็แวะร้านค้าเล็กๆร้านหนึ่งนะคะทุกคนข้างทาง พอเสร็จแล้วเด็กเขาก็เป็นสิบเลยนะคะทุกคนขับรถมาจอดนะแล้วก็ทำตัวเป็นเกะกะเกเรมากนะคะทุกคนเราก็พี่นีก็พูดภาษาฝรั่งเศสกับลูกเนาะว่า เขาเออ เริ่มกวนแล้วนะอย่าไปต่อ ถ้อยต่อคำกับเขาแล้วก็บอกแฟนด้วยว่าให้ยิ้มเอาไว้นะคะทุกคนอย่าไปเอ่ออะไรนะคะแต่ในเหตุการณ์น่ากลัวเนาะ เขาก็ไปสั่งกินในร้านนั้นนะคะเราก็ไปยืนเออหลบฝนเนาะ แต่การที่เราไปหลบฝนฝนตกเยอะฝนตกแรงนะการขับมอเตอร์ไซค์ฝนมันก็จะทำให้เราเจ็บตัวนะคะทุกคน แล้วป้าคนที่เขาขายของนะเขาก็บอกว่าเออ จะไปกวนอะไรเขาอะไรเขาก็ไปสั่งกินนะเด็กๆเขาก็สั่งกินกันนะคะทุกคนสั่งกินกันเนอะเต็มโต๊ะเลยเนาะอืม แล้วพี่นีก็การที่เราไปหลบฝนเราก็เลยเออเอออุดหนุนป้าเขาเนาะคนขายของว่าเออเออ เออสั่งน้ำดื่มเนาะสั่งน้ำดื่ม ฝ่าฝนจะหยุดนะสักพักฝนจะหยุดเราก็จะออกนะแต่เด็กเขาก็เตรียมตัวจะออกนะ เขาก็สั่งเออเขาก็บอกให้ป้าคนนั้นมาเก็บเงินกับพวกพี่นีเนาะ พี่นีเออถ้าเป็นคนบางคนเขาไม่จ่ายก็จะมีปัญหาพี่นีก็รู้แล้วว่ามันจะมาท่านี้นะคะทุกคนเด็กเกเรเด็กนักเรียนเด็กวัยรุ่นนะคะทุกคน แล้วเสร็จแล้วเออ พี่นีก็จ่ายนะคะจ่ายให้เด็กๆคิดว่ามันจะจบนะคะเขาไม่จบนะคะเขาก็เออขับรถตามมาอีกนะคะก็ตามอีกเขาก็เออ เออพยายามจะขับเออจะขึ้นรถเนาะจะพากันออกมาตามพี่นีก็เลยเออไม่ขับรถต่อนะคะทุกคน ก็เลยเข้าไปในร้านต่อนะคะว่าถ้าเหตุการณ์มันจะเกิดก็ต้องเกิดในร้านนั้นดีฝ่า เพราะการถ้าเราขับรถออกไปมันจะต้องมีอันตรายแน่นอนในความรู้สึกของพี่นีเนาะว่าเด็กพวกนี้คงจะไม่ลดละทั้งๆที่เราจ่ายค่าอาหารค่าดื่มให้เขาแล้วนะทุกคนเครื่องดื่มที่พวกเขาเออสั่งกันนะ พี่นีก็เลยบอกแฟนว่ากับลูกว่าเราเข้าไปยืนอยู่ตรงนู้นก่อนนะลูกพี่นีก็เป็นนักมวยนะเจ้ายันนะเขาก็เป็นนักมวยเออถ้าเกิดว่า เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเด็กเขาจะมีอาวุธกันด้วยนะคะทุกคนเขาก็จะเออ ตามกันมาเป็นเออ ช็อตๆนะคะณเวลานั้นเออก็เลยบอกป้า เออ พวกหนูก็มาเที่ยวกัน น้องๆก็พยายามพูดดีนะแต่มันมันไม่พูดดีกับเรานะคะทุกคนมันเราต่อเราพูดกับเขาดีๆ หนูๆเอ้ย เขาบอกใครเป็นหนูใครเป็นน้องเออใครเป็นแม่ใครเป็นอะไรอย่างเงี้ยมาเรียกลูกอะไรเงี้ยแบบว่ากวนเข้ามาแล้วก็หัวเราะกันนะหัวเราะกันเออ เออ แบบเยาะเย้ยนะว่าเออเออ เออเหมือนผู้หญิงขายตัวนะคะทุกคนว่าเออ เออไปเอาฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบว่าเออ พ่วงสามอะไรอย่างเงี้ยเออ เออ สามพอไหมอะไรเงี้ยเขาก็คิดว่าเออพี่นีเป็นคนไทยคนเดียวแล้วก็มีผู้ชายสามคนนะว่าว่าเนาะ ว่าเราเออ เออสามคนเลยนะ นั่นน้องอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าพูดแบบว่าว่าพี่นีอ่ะเออ ควงสามเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออเอาพี่ไปเอาพวกพี่แบบกวนหน้าหน้าดูนะ แล้วป้าเขาบอกโอ๊ย เขาก็มาเที่ยวเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็จ่ายให้แล้วก็นั่น พอเสร็จแล้วเออ เด็กๆเขาบอกว่า เหมาเลยดีไหมเหมาเหมาเนี่ยสั่งมาเนี่ยอะไรเงี้ย พี่นีก็ก็บอกว่า พอสักพักนึงก็ไม่รู้นะ ไม่รู้แฟนเขาก็นั่นพี่นีก็เลยเออขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมานะก็คิดว่ามันตะวันมันก็จะมืดเนาะมันก็จะมืดเออถ้ามันมืดแล้วมันก็จะน่ากลัวนะคะถนนหนทางมันก็จะไม่มีค่อยมีไฟฟ้านะการที่เราจะขับรถไปเอานางนะคะทุกคน เขาก็ตามมาสองสามคันนะ พี่นีก็หัวเออยิ้มให้เขาก็ยิ้มดีๆยิ้มดีๆก็เลยบอกว่า ก็ยิ้มก็ยิ้มดีๆนะแล้วผู้หญิงคนนั้นนะเขาก็นั่งไพ่มานะแล้วอยู่ๆเขาก็ตีรถกลับนะ ฝ่าจะ พ้นออกจากตรงนั้นนะคะคุณ คิดดูคนเกเรถนนหนทางนะคะบนถนนมีคนขับรถเยอะแยะนะคะทุกคนข้างทางคนเยอะแยะแต่ว่า ไม่สามารถที่จะหยุดเด็กพวกนี้ได้เพราะว่า เขา เกเรนะคะการที่เกเรแล้วก็เออใช้อำนาจบนถนน แล้วใครจะไปเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะคะทุกคนอย่างพี่นีเจอมันแล้วฝ่าจะพ้นมาก็รอยยิ้มนะคะยิ้มให้เด็กนะคะขนาดเราจ่ายค่าอาหารให้เขาเครื่องดื่มให้เขาเขาก็ยังตามเราไม่รู้เขาจะตามกวนแบบไหนก็ยิ่งเขาเห็นเรากลัว เขาก็จะยิ่งตามนะคะทุกคน อันนี้พี่นีดูข่าวนะดูข่าวที่เออป้าเขาโดนนะ ฝ่า จะเสียชีวิต ไม่มีใครออกมาช่วยเนาะฝ่าจะพ้นผ่านแต่เด็กก็คึกขนองนะคะ อันนี้ที่พี่นีลุกขึ้นมาพูดพี่นีก็ขอโทษ พ่อแม่ของเด็กขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องนะคะทุกคนคือว่ามันเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ว่าเออประชาชนนะคะทุกคน ที่ใช้ชีวิตในต่างแดนแต่ว่าเราก็เป็นคนไทยนะคะทุกคนเป็นคนไทย ความคิดเห็นของพี่นีนะการปราบปรามเด็กพวกนี้นะคะทุกคนคือว่าให้เขามีอนาคตต่อไปให้เขาได้สำนึกเพราะเด็กในฟาร์มวัยคึกคะนองนะคะทุกคนมันก็จะต่อต่อต่อกันไปถ้าเราไม่จัดการเนาะ ก็อย่างที่ว่าจัดการแบบไหนพี่นีก็ไม่ใช่นักกฎหมายไม่ใช่นักรู้ไม่ใช่นักเอออะไรนะคะแค่เด็กบ้านนอกคนนึงไม่มีการศึกษา ก็มีชีวิตอย่างที่เคยพูดมา คือเมืองที่พี่นีอยู่นี่นะคะทุกคนเมืองที่เราอยู่เนาะอย่างต่างประเทศนะคะทุกคนที่กฎนะคะที่พี่นีอยากพูดถึงว่า คนที่เขาเกเรสร้างอิทธิพลเป็นเมืองที่เยอะแต่เขาเอาตำรวจมา เฝ้าเลยนะคะ เขาเอามาเฝ้าเลยตำรวจที่แบบว่าเออปราบเลยนะคะปราบเยาวชนนะคะ ปราบเยาวชนเด็กกองเออ <laughs> อันธพาลครองเมืองนะคะ เขาเฝ้าเลยตำรวจมาเป็นกองทัพนะตำรวจตัวใหญ่ๆนะตำรวจที่ปราบจริงๆนะมาทำงานของเขาในจุดนี้จริงๆนะคะ เขาใช้เวลา เหมือนกันนะคะไม่แต่ว่าเขาเฝ้าเลยนะคะทุกคนคือว่าพร้อมที่จะจัดการเลยอ่ะตรงนี้คือว่าการ จัดการอันธพาลครองเมืองนะคะทุกคนคือว่าเขาเอาช่วงเอาเด็ดขาดนะ เด็ดขาดเลยจนฝ่าจะสงบนะคะทุกคนเขา ไม่ใช่ว่าเออข่าวสารหายไปแล้ว ก็คิดว่าเรื่องมันจะหายมันไม่หายหรอกค่ะเพราะว่าอันธพาล มันก็จะเกิดเกิดเกิดเป็นรุ่นๆนะคะทุกคนคิดว่าการที่ว่าคุมสถานที่นะให้สงบนะคะให้ชาวบ้านชาวช่องเขาโล่งใจพ่อแม่ก็จะได้โล่งใจว่าลูกเกเรนะคะคือว่า ตำรวจเขาเฝ้าเป็นกองทัพเลยนะคะเขาจัดการเลยนะคะเราก็ บ้านเมืองที่เออเมืองที่พี่นีอยู่เนาะ ก็ค่อยๆสงบนะคะทุกคนแล้วตำรวจเออพอสงบเต็มที่แล้วทุกคนก็กลับมาทำมาหากินเด็กก็เติบโตดีนะคะแต่ก่อนนี้เด็กยกพวกตีกันหน้าโรงเรียนนะคะคือไม่เกรงกลัวครูไม่เกรงกลัวอะไรเลยนะคะ เมื่อกฎหมายทำอะไรไม่ได้มันก็ไม่ได้นะคะทุกคนเราก็จะต้องรู้จักการจัดการกับอันธพาลครองเมืองอย่างไงนะคะทุกคนเพราะเด็กๆเนี่ยเขาจะเป็นเยาวชนและเติบโตขึ้นมา ก็จะเป็นเอ่อ อะไรต่อบ้านต่อเมืองเนาะแล้วมันจะ จบยังไงนะคะทุกคนชาวบ้านก็จะได้นอนตาหลับนะคะการทำมาหากินเนาะบางทีพ่อแม่ก็ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะถ้ากฎหมายคุ้มครองเด็กนะคะคุ้มครองเด็กแล้วเด็กก็ คือเด็กไม่ผิดเด็กก็เลยจะลุกขึ้นมาทำผิดตลอดอันนี้ความคิดของพี่นีเนาะ ความคิดของพี่นีที่ว่า อยากพูดนะว่าเออการปราบปรามไม่ใช่ว่าเออแค่ไปทำข่าวนะคะทำข่าวเสร็จ จับเด็กห้าคนนี้เข้าตารางไปเดี๋ยวออกมานะคะก็มีอีกนะคะ พี่นีก็ไม่รู้ว่าพูดดีหรือไม่ดีนะแต่ว่าขอโทษขอโทษเออ การบ้านการเมืองเนาะขอโทษคนใหญ่คนโตขอโทษทุกอย่างมันเป็นความคิดของคนคนหนึ่งเนาะ แล้วบางคนเอ่อคิดแบบไหนพี่นีก็ไม่รู้อันนี้พี่นีก็อยากพูดถึงว่าการปราบปรามนะคะให้เด็กเยาวชนกลับมาเป็นคนดีๆของบ้านเมืองนะคะแล้วเด็กๆก็ได้ผ่านอะไรมาเนาะการเกเรนะคะมันก็จะ มันก็ไม่ใช่ของดีเนาะมันก็ไม่ใช่ของดีมันก็หนักใจทั้งพ่อแม่ทั้งชาวบ้านนะคะ เด็กก็จะอยู่ในวัยคึกคะนองของเขา การที่ว่าเราปกป้องคุ้มครองเด็กก็อยากจะให้ เออกองปราบปรามนะอย่างเมืองไหนที่มันมีเด็กเยาวชนที่แบบว่าเออตั้งกลุ่มกันนะคะทุกคน กองปราบปรามเฝ้าสักพักหนึ่งนะคะจัดการนะเด็กก็จะขยาดนะคะก็จะ กลัวแล้วก็จะต้องเอาแบบ อะไรล่ะ <laughs> เอาแบบว่าเออจริงจังนะคะทุกคนเพราะว่าการสมัยก่อนนู้นพี่นีอยู่ที่นี่นะ แต่ก่อนนี้ออกนอกบ้านออกอะไรเราผวาเรากลัวนะคะเรากลัวกันนะพอเขามา กองปราบเขามาตั้งหลักปราบปรามเขาเอาจริงเอาจังเขา ทำบ้านเมืองทุกวันนี้เด็กเกเรไม่มีนะคะทุกคนเด็กกลัวกฎหมายแล้วเด็กเออเออคนที่เขาเคยเกเรเขาก็จะมาดูแลลูกเขาดีนะคะทุกคนแล้วก็สงบสุขนะคะคือการที่ว่า เขา มาปักหลักเลยกี่เดือนก็ไม่รู้นะคะทุกคนจนสงบนะคะจนเออสงบนะคะเพราะว่าการที่ว่าปราบปรามมันไม่ใช่ว่าปราบกันวันเดียวพอแล้วก็จบนะคะเพราะว่ามันจะต้องเอาให้ชัดเจนนะ อันนี้พี่นีขอจบคลิปนี้นะคะพี่นีขอโทษขอโทษทุกคนนะคะขอโทษเออ เพราะว่าอยากพูดเนาะเพราะว่า เยาวชนเนี่ยบางทีเราเขาก็ทำอะไรด้วยความคึกคะนองแต่ว่าทำผิดไปแล้วจับไปนิดเดียวเดี๋ยวก็ออกมานะคะทุกคน คือว่าเขาไม่ได้ไปฝึกเออ ไม่รู้นะพูดไม่เป็น <laughs> คิดได้ พูดไม่เป็นนะคะทุกคนเพียงแต่ว่ามัน มันเศร้าเนาะเราเราดูกล้องวงจรอ่ะอย่างต่างประเทศเนี่ยกล้องวงจรเขาไม่ค่อยมีนะคะทุกคนแต่ว่าการที่ว่าจะทำผิดกฎหมายอะไรเขาก็กลัวกันนะเพราะว่าเออ เขาตำรวจเขาทำงานนะคะเขาทำงานเขาไม่ได้เออเขาทำงานนะเขาก็พี่นีก็ไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไงเนาะก็ ก็เออ ก็อยาก ก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าเด็กสมัยนี้ลุกขึ้นมาเกกันเยอะนะคะทุกคนนะเพราะว่าเออการที่ว่าพ่อแม่ ก็กลัวเนาะ แล้วก็ไม่รู้ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้ แต่ดู ดูกล้องวงจรที่เออเออที่ข่าว ช่องโปรดของพี่ณีเนาะเขาเอามาออกตีแผ่นะมันเศร้านะมันสลดใจนะเพราะว่าพี่ณีก็ไปเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแต่เพียงว่า เราก็มีบุญเนาะที่เรารอดออกมาได้เพราะเราไปเจอเหตุการณ์ตอนกลางวันนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนคนเดียวไม่ว่าชีวิตของใครนะคะไม่ว่าหมูหมากาไก่นะไปเจอแบบนั้นเนาะฝ่ายจะเสียชีวิตเนาะโดนทั้งเตะโดนอะไรแบบนี้นะคะทุกคนโดน กดน้ำโดนอะไรอย่างนี้นะมันทรมานนะคะทุกคนฝ่าจะจบชีวิต เอ่อลงของชีวิตคนหนึ่งเนาะมันก็ ก็ไม่อยากที่จะให้เอ่อ พอข่าวมันจบนะคะแล้วก็ตำรวจก็หนีนะคะแล้วก็กองปราบก็หนีนะคะก็ไม่ใช่ว่าแค่ลงไปทำข่าวแค่แค่มีข่าวนะคะ ก็ไม่รู้เนาะว่าพูดผิดพูดถูกพูดดีไม่ดีนะคะแต่พี่ณีพูดขอ กราบขออภัยขอโทษ ทุกๆท่านด้วยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ